เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ
ครับ กี่โมงแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ จะบ่ายสาม
บ่ายสาม
อีก5 นาทีจะบ่ายสามนะครับ
ครับ
เราอยู่ที่ไหนฮะ
ครับอยู่ที่บูธฟอร์ดครับ
อยู่ที่บูธฟอร์ดนี่มา
ครับเมื่อวานหลัง 18 นาฬิกาเราได้เห็นทั้ง 3 รุ่น
3รุ่น
นะฮะกล้องไปทางนู้นมองไกลๆเนี่ยมองไกลๆนะฮะสีเหลืองนั่นคือเอเวอเรสต์นะครับรุ่นพิเศษ Wildtrak นะฮะอยู่ข้างบนล้อแม็กใหม่
ฮะ
นะฮะสีใหม่นะครับแล้วก็รุ่น
ใช่
Storm Black ไอ้ Stormtrak
Stormtrak
TRAK Stormtrak นี่ก็ใหม่ทั้งคันเป็นรุ่นที่ยังไม่เคยมีมาก่อนเลย นะครับสวยงามแล้วก็โดดมาฝั่งนี้
นี่ตัวนี้
นะครับ XLS นะครับมีทั้ง 4 ประตูมีทั้ง
กระบะ
cab นะฮะคันนี้คือเป็นรถที่ใช้งานจริงนะฮะเราก็
ใช้งาน
ลงรีวิวไปตั้งแต่เมื่อวาน6
ลงไปละวานนี้นะครับ
โมงเย็น นะฮะคันนี้คือคันใหม่ล่าสุด
อันนี้ในงานนี้โดยเฉพาะ
นะ ในงานนี้โดยเฉพาะเลย
นะครับ ครั้งแรก
โอ้โหรับแขกเลย
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเลย
เรียกร้องกันเหลือเกิน
ครับ
นะครับจากเดิม
ครับ จากเดิมก็
เบนซินเป็นไง
เดิมเบนซินเอากล้องไปทางนู้นนู่นเบนซินแล้วก็เบนซินทางนู้น
เบนซิน
ครับคันนู้นตอนนี้ราคานะฮะจาก 18165 ขยับขึ้นไปเป็น1919แล้ว นะครับ1.9 ล้านแล้ว
อ๋อเพิ่มไปเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่100,000
50,000 บาท
50,000 50,000
เพิ่ม 50,000 บาทนะครับของเขาก็มีท่อคู่เห็นไหมฮะปลายท่อเสียเป็นปลายท่อคู่
เจ้าคู่
นะฮะปลายท่อคู่อันนี้ก็เป็นเบนซิน
ฮะ
นะครับเบนซินคือในราคา1.8 ล้าน 1.9 ล้านเนี่ยจะจ่ายเงินแล้วก็ จะได้สมรรถนะขนาดแบบ
V6
3 V6
เบนซิน
397 แรงม้าแบบนี้ไม่มีแล้วนะฮะคันนี้ก็จะเป็น
โอ้โหแรงเหลือเกิน
Weekend Hobby นะฮะขับจริงๆขับได้ทุกวันแหละนะฮะถ้าสู้ค่าน้ำมันไหวค่าน้ำมันก็จ่ายมา
<laughs> กี่กิโลลิตร
<laughs> ก็ 5-6 โลลิตรครับจริงๆ 7 โลลิตรก็มี
5-6 โลลิตร
8 โลลิตรนะฮะถ้าก็ตั้งใจขับก็มี นะครับคันนี้ขายมาแล้วเกือบ 4,000 คัน
โอ้โห
นะฮะ 3,500 กว่าคันนะครับแล้วก็ส่งมอบไปเยอะแล้ว
ก็ยังมีคนอยากได้อยู่นะ
นะครับ ก็ยังมีคนอยากได้อยู่นะครับจากนี้ไปเนี่ยเขาอยากขายเดือนละ250 คัน
ฮะ
นะครับนอกจากตลาดไทยนะฮะมีตลาดที่ออสเตรเลียที่นิวซีแลนด์นะครับแต่ของอาเซียนเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว
ฮะ
เบนซิน V6 เทอร์โบตัวนี้ กล้องมาเข้าไปดูตรงนี้
อ่ะดูโชคหน่อย
นี่ ให้ดูโช้คอัพหน่อยนะครับคันนี้เป็น Live Valve เห็นไหมครับเห็นก้านไหมเห็นไฟฟ้าไหม
โชคฟ็อกใช่ไหมฟ็อก
เป็น fork นะฮะ ตุ่มๆเดี๋ยวผมเอื้อมมือไปให้ อันนี้ดีเซลจะหายไปเนี่ยฮะเนี่ยปลายนิ้วเนี่ยฮะ ปลายนิ้วเนี่ยควบคุมด้วยไฟฟ้าเนี่ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยครับ ตัวเนี้ยนะฮะการปรับโหมดนะฮะพี่แมนขับ Mercedes-Benz เยอะๆก็จะมีปุ่มปรับที่มันเป็น Comfort กับ Sport นะฮะอันนี้ก็จะคล้ายๆกันแล้วมันก็มีเป็นโหมดออฟโรดด้วย
อ๋อฮะ
ยุบสุดยืดสุดนะครับนั้นโหมดที่ปรับแบบนี้เนี่ยรถตลาดนี่ทำไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ จำสีไว้นะจำสีไว้นะ
<laughs> สีเทา
สีมันจะเป็นออกแนว ส้มแบบ
ต้นแบบเทาแลมโบเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่สีโชกอะฟอกอะ
อ๋อเป็นสีส้มครับสีส้มครับ
สีส้มแบบเมทัลลิก
ถ้าปี18ก็จะเป็นสีฟ้า
สีส้มเมทัลลิก
นะครับสีฟ้า
นะฮะ
นะครับ
มาดูด้านหลังเป็นไง
ด้านหลังก็ที่เบรก4ล้อครับที่เบรกก็ขนาดใหญ่นะฮะขนาด340มิล นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มีโช้คอัพอยู่นอกเชสซี
ฮะ
ครั้งแรกของกระบะเรนเจอร์ในเกียร์มากกว่าแต่ของ Raptor เนี่ยเขาเป็นต้นแบบซึ่งเขามีมาตั้งแต่
ใช่
gen แรกแล้ว
ฮะ
นะครับคันนี้ก็ เป็น ต้องเติมเนี่ยเติม E20 ได้
อ๋อ
นะครับเติม 20 ได้
ฮะ
ข้างใน คันนี้ คันนี้นะครับมาตั้งแต่สิงหาก่อนแล้วไม่ได้เปิดนะฮะเราไปขับที่ออสเตรเลีย
อ่า
แล้วก็ทดลองขับกันมาหลายรอบแล้วนี่คือ
ใช่
ตั้งแต่เป็นพระเอกตั้งแต่มอเตอร์โชว์ปีที่แล้ว
อ่า
แต่มอเตอร์โชว์ปีนี้นู่นเลย
<laughs> มาแล้ว
ไปคันนู้นเลยนะครับ
บ่นกันเหลือเกิน สดเหลือเกิน
ก็
เบนซิน
คือเขาก็บอกว่าคนซื้อคนบ่นก็ไม่ได้ซื้อนะ
<laughs>
<laughs> คนซื้อก็บ่นไม่ออก
อ่า บอกอยากได้ดีเซล
อยากได้ดีเซล แต่ทีนี้พอมาดีเซลเนี่ยนะฮะ
ซึ่ง เออ
คือตลาดในอาเซียนเนี่ยไม่ว่าจะตลาดเวียดนามตลาดฟิลิปปินส์เขาก็ยังไม่มี Raptor ขับนะครับ
ฮะ
แล้วพอมาเป็นตัวนี้
อ่ะ มา
คันนี้ก็เป็นดีเซล
เป็นเครื่องเดียวกับอะไร
เป็นเครื่องเดียวกับนี่เลยเครื่องเดียวกับตัว Stormtrak นะครับเครื่องเดียวกับตัว
ตัว Stormtrak
Everest นะครับ
2.0ลิตร
2.0 ลิตรเนี่ยที่บอกเนี่ยฮะ
เทอร์โบคู่
ผมก็บอกอยู่ว่านี่คือศอกหนึ่ง
เออ
เครื่องล่นไปข้างหลังศอกหนึ่งต้องอย่างนี้ก่อนถ้าเทียบกับ Raptor X Raptor X เนี่ยขายปีสุดท้ายคือปี
ฮะ
18 ตอนนั้นขายอยู่ 1729 คันนี้ต้องรอราคาวันพรุ่งนี้นะครับก็
ครับ ฮะ อ๋อขายไม่ออก
1.7 ล้านกว่านี้แหละแต่ 1.7 ล้านเท่าไหร่เนี่ยนั้นยังตอบไม่ได้
อ่า ฮะ
นะฮะเดี๋ยวต้องรอให้ทางฟอร์ดประกาศแล้วก็ไม่น่าแพงมากหรอกนะครับนั่นแปลว่าเครื่องเนี่ยล่นถอยหลังไปเกียร์ใหม่นะฮะอัตราการทดใหม่ทั้งหมดเลยนะทดใหม่3เกียร์
อืม
นะครับนั้น space ที่มันเยอะเนี่ย ก็ประหยัดเรื่องของการบำรุงรักษา
อ่า
สายพานไม่ต้องนะครับไม่ต้องมีเยอะ
ฮะ
ID ยังอยู่สูงนะครับ นี่นะครับ
แบต
อันนี้คือขั้วแบตลูกที่ 2 เราเคยไปดูโรงงานเนาะของ RMA นะฮะกับของ
โอ้แบตลูกที่สอง ใช่
SSS เขา
ฮะ
วางแบตลูกที่2นะครับไดชาร์จขนาดใหญ่250
อืม
แอมป์ ใหญ่สุดในตลาดแล้วนะฮะก็ชาร์จไฟไว้เหลือเฟือเลยนะครับเบรกคันนี้เป็นเบรกไฟฟ้า
ฮะ ใช่
นะฮะเบรกไฟฟ้าหน้าตาเป็นแบบนี้
ไม่มีหม้อลม
พี่แมนขับเบรก Audi ยังไงก็เป็นแบบนี้เลยไม่ใช่ไม่มีหม้อลมนะควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์
อ่า ใช่
นะฮะแล้วก็เรื่องของหม้อน้ำ ก็เป็นพัดลมไฟฟ้าแล้ว
อืม
นะฮะพัดลมไฟฟ้าเรื่องของกระจังหน้าอันนี้มีมาตั้งแต่แรกแล้วสเปรย์ฉีดล้างกล้องหน้า
นี่ ที่ฉีด
นะครับเรื่องของกระจังหน้า นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมแต่ทีนี้มันมีอย่างนี้ อันนี้เป็นขอลาก
ฮะ
ซึ่งตัวเบนซินเนี่ยมันมีฝาครอบ แต่ฝาครอบจะใช้จริงๆเนี่ยใช้ไม่ได้นะต้องมีเครื่องมือต้องมีหกเหลี่ยม
อ๋อ ใช้ไม่ได้ ต้องมีถอด
ถอดนะฮะต้องมีน็อตทั้งหมด 4 ตัวแต่ถ้าลักษณะนี้เนี่ยก็จะเหมือนเรนเจอร์ปกติซึ่งสามารถที่ขอเกี่ยวแล้วก็ดึง
เครื่อ <coughs> งมือเฉพาะ อ่า ดึงได้เลยนะ
ลากได้เลยนะครับทีนี้ราคา1.7 ล้าน 1.8 ล้านเนี่ย ที่หายไป
คืออะไรบ้าง
แต่ กั้น
<laughs>
ก้านยกฝากระโปรง คือเดิมเนี่ยจะมีช็อคอัพ
ทำไม เดิมมีโช้คอัพ
แล้วรุ่นนี้หายไป <laughs> หายไป
อันนี้คือ gen ที่แล้วมีโช้คอัพ
คือราคาก็ขึ้นมา 3-4 หมื่นนั่นแหละนะฮะแต่ผมก็พูดราคาไม่ได้หรอกต้องรอให้ฟอร์ดมาพูดราคา
<laughs> เออ
เพราะวันนี้เป็นวัน
ฮะ
VIP ต้องรอวัน press ออกมานะครับอ่ะมาดูส่วนที่แตกต่างอีกครับล้อกับยางเนี่ยเหมือนเดิมนะครับไม่ต่างจากเบนซินนี่มันพูดถึงเครื่องด้วยนะ
อ๋อ อ่า มีอะไรอีก อ่า
เครื่องก็ 210 แรงม้านะครับแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับเกียร์ก็เป็น 10 speed เกียร์ก็ยังเป็น e-shifter อยู่
อ่า
e-shifter พอเปิดประตูปุ๊บดับเครื่องเกียร์ก็จะวิ่งเดินไปข้างหน้านะครับยางก็เป็น
อืม
BF Goodrich นะครับยางก็เส้นละหมื่นอยู่แล้ว
ฮะ อืม
ล้อแม็กก็ขอบ 17 นะครับใส่ขอบ 16 ไม่ได้นะใส่ 18 19 ขึ้นไปได้นะครับ
ฮะ
ปีกนกเป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งปีกนกบนและปีกนกล่างถ้ากล้องไปดูมุมนู้น
เหมือนกัน
ก็จะเห็นฟ็อกสีส้มเนี่ยมันไม่มีตัวควบคุมคอมพิวเตอร์ละ
อ่า อ่าคนละรุ่นกัน
คนละรุ่นใช่คนละรุ่นครับ
คนละรุ่นกัน
รุ่นนี้ก็เป็น
อันนี้สี
mechanic
อ่า
นะครับเป็น mechanic นะฮะในห้องตัวช็อคอัพขนาด 2.5 เนี่ยก็มีทั้งน้ำมันช็อคอัพด้วย แล้วก็มีตัวแก๊สไนโตรเจนด้วย นะคันนี้ก็ทนทานก็ฟรี maintenance นะครับเป็นไฟฟ้าก็ต้องมาเช็คว่าแรงดันไฟฟ้าปกติไหมอะไรไหมนะครับแต่ถ้าไปลุยจริงใช้งานจริงคันนี้ใช้งานใหม่แต่ก็ใหม่ก็คือใหม่จาก
ฮะ อ่า ได้ใหม่
gen เดิมแต่ก็เหมือนกับเบนซิน
ไอ้เบาะลายเหมือนกันไหม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
เป็นเบาะไฟฟ้าคู่ นั้นถ้าเกิดราคาขยับมาสัก4-50 หมื่นเนี่ยนะฮะตัวเดิมไม่มีเบาะไฟฟ้าตัวซ้ายพี่แมน
อ๋ออ๋อนี่มี
มีก็เบนซินก็มี
อ่า
นะครับ ไปดูตรงเสา A เครื่องเสียงธรรมดาแล้ว เครื่องเสียงเป็นเอเวอเรสต์แล้ว
ไม่ B&O
ไม่มี B&O แล้ว นะครับดูที่ตลับครับ ตลับนะฮะหลายคนสงสัยว่าตลับนี่ฮะ
เปลี่ยนไหม
มี2ล้อมี2 high มี 4A นะฮะมี2 high มี 4A นะครับมี4 high แล้วก็มี4 low ซึ่งอันนี้วันนั้นเราเจออยู่ใน
อ่า
Stormtrak
ฮะ
แล้วก็ใน Raptor เนี่ยดีเซลก็ยังคงมีอยู่
อืม
นะครับแล้วก็มีโหมดนะฮะโหมดที่เป็นบาร์ยาวๆอันนั้นก็7โหมดอยู่แล้วนะครับอันนี้เกียร์ก็เป็นเกียร์ e-shifter ระบบปฏิบัติการหน้าจอทั้งหมดนะครับตอนนี้มันมองไม่เห็นเพราะไม่ได้มีกุญแจ
อ่า
สิ่งที่หายไปคือเป็นดีเซลเนี่ยมันไม่มีเสียงเหมือนเบนซิน
ฮะ
เบนซินปรับได้4เสียงมีเสียงเงียบมีเสียงปกติมีเสียงบาฮาเสียงสปอร์ต
อืม
นะครับคันนี้ก็ไม่ได้มีเสียงขนาดนั้น นะครับนี่ความเป็นดีเซลเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมคนถึงรอดีเซลนะฮะก็เพิ่มจากเดิมอีก
อ่า
3-4 หมื่นถ้าได้คันนี้ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มแค่เบาะไฟฟ้าตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วแต่เดิมเราไปซื้อกันตัวหนึ่งก็
ฮะ
3-4 หมื่นนะครับเบาะไฟฟ้าตัวซ้ายนะครับแต่ภายในเนี่ยในความเป็นบุคลิกของตัว
ใช่
Raptor เนี่ยมันก็เป็นรถที่มีท้องสูงมีสมรรถนะที่ดี
อืม
นะครับมาดูประตู2
เหมือนเดิมไหม
ประตู2เหมือนเดิม นะฮะพี่แมนเคยไปขับที่บริสเบน
เดิม อ่า
นะฮะทรงไงก็อย่างนั้นเลยนะฮะมีแอร์ตอนหลังปรับลงได้ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวถังที่กว้างนะครับ นี่ผมให้ดูอะไร เนี่ย
เป็นไง
ทีนี้ Raptor เนี่ยจะโดนน็อกแล้ว
อ่า
<laughs> จะโดนเด็กปั๊มน็อกแล้วบอกว่าทำไมไม่ติดสติ๊กเกอร์เบนซินดีเซล
อ่า อ๋อ
น้องพูดภาษาไทยยังไม่ชัดเลย
ใช่อ่านไม่ออกมาภาษาไทยไม่มี
นี่คือ Raptor เนี่ย
เป็นภาษาอังกฤษ
ของแท้ตัวจริงคือไม่มีฝาถัง
อ่า
เบนซินก็ไม่มีนะ
ฮะ
แต่เบนซินเนี่ยเขาจะเขียนว่า E20 เห็นไหม B20 Max นะครับถ้าเป็นดีเซลเนี่ยเป็นดีเซลกลิ่นก็โชยเนี่ยเป็นดีเซล
อ่าดู อ่า
นั้นเวลาล้างรถก็อย่าไปเปิดต้องระวังนะฮะต้องระวังนะครับต้องระวังนะครับนี่เห็นไหมชัดเจนว่าเป็นดีเซลนี่คือขนาดแท้ของแท้แล้วก็เขามีในคู่มือนะฮะจะมีตัวกรอกน้ำมันให้
ต้องระวัง เออ ฮะ
คล้ายๆกับว่ามันน้ำมันจะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ <laughs> ก็เลยมีคู่มือในการกรอกน้ำมันคือปลายถังเนี่ยมันไม่สามารถจุ่มได้ใช่ถูกต้องมีวาล์วมันจะมีลิ้น
อืม ฮะ เพราะมันเป็นวาล์วไง มันเป็นวาล์ว ใช่มีลิ้น
กรอกเข้าไปให้ฉะนั้นคนที่ขับเบนซิน และขับดีเซลเนี่ย ก็ต้องไม่ให้เด็กปั๊มน็อก
เออ
เครื่องนะครับด้วยการที่ต้องลงมาจากรถแล้วก็บอกว่าเบนซินเท่านั้นดีเซลเท่านั้น1
ใช่
ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนเติมเบนซินไปจนพนักงานปั๊มทั่วประเทศเนี่ยเข้าใจว่าไอ้ Raptor เนี่ยมันคือเบนซินอย่างเดียว
เบนซินโอ้โห
แต่วันนี้มามันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ระวังนะ ต้องระวังมากเลยนะ
มันต้องเป็นดีเซล แล้วไปบอกว่าดีเซลก็อ่ะใช่ไม่ใช่จากนี้ไปมันจะเพี้ยนอยู่2รุ่นเลย
เออ ใช่
ดีเซลก็โดนเบนซินก็โดนดีเซลไปเสียบด้วยนะครับใครบอกว่าไอ้ปลั๊กดีเซลเล็กกว่าเบนซินใหญ่กว่าไม่จริงอะจุ่มได้หมดเลย
เออ เออตั้งสติดีๆก่อนเติม
นะ ตั้งดี นะฮะแล้วเวลาปิดก็ปิดแบบนี้เลยนะเขาไม่ได้มีตัวปุ่มกดนะแค่ปลดล็อกมันก็ปิดเปิด
เออ ปิดได้เลย
อันนี้คือตัวระวัง warning เลยนะฮะ
เออ
warning เลย นะครับอ่ะมาดูชัตเตอร์ไฟฟ้า
นี่ เอาไม่ดูโช้คก่อนเหรอ
อ่ะโช้คอันนี้มองเห็นไหมมองเห็นไหมก้มมองไปดูนี่
ดูโช้คก่อน
นะครับ
อันนี้เป็นอะไรเป็น
ก็เป็น sub tank ครับเป็น sub tank นะฮะ
ซับแทง
sub tank
หลังนะซับแทงหลัง
sub tank หลังครับ
หน้าไม่มี
ไม่มี
เออ
นะครับหน้าไม่มีแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานปกติ
แล้วก็เป็นวัดลิงก์เหมือนกัน วัดลิงก์เหมือนเดิม
วัดลิงก์เนี่ยจะอยู่ใน Raptor อยู่ในตัวเอเวอเรสต์นะครับ
เออ
คือฟ็อกส้มเนี่ยใช้งานพื้นฐานทั่วไปเนี่ยผมว่าดีอยู่แล้วนะครับเดินทางไกลอ่ะดีแต่ถ้าถามว่าผมเป็นนักแข่ง
เออ
<laughs> ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอมันมีโช้ค street อันนี้ว่าโช้ค street นะฮะแต่โช้คที่เป็น
อ่า
competitor อ่ะโช้คสำหรับแข่งขันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
นะครับไฟฟ้านี่ใหม่นะเบนซินไม่มีให้
อ๋อไม่มี
เมื่อกี้เราเห็นเบนซินไม่มีให้
เออ
นี่เป็นไฟฟ้าใหม่นะครับ
มากันราคารถเลยป่ะ
ก็เพิ่มฮะเพิ่มฮะตัวนี้เพิ่มนะฮะนี่เป็นไฟฟ้าเนี่ยถามติดตั้งได้ไหม
เพิ่ม
คงต้องได้อะแต่มันก็ยากไง
อืม
มันต้องกดจากรีโมท
ใช่
มันต้องเปิดปิดจากรีโมทอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยฮะด้านท้ายอ่ะกล้องมาด้านท้ายอ่ะกล้องเดินมาก่อนเดินมาก่อน
อ๋อ
ด้านท้ายอันนี้เหมือนเดิมนะพี่แมน
ฮะ
ล็อกได้นะฮะล็อกได้
เป็นตัว โต๊ะทำงาน
จริงๆใต้ขอบยางเนี่ยนะฮะมีไม้บรรทัดอยู่แล้ว
ใช่
มี <laughs> ไม้บรรทัดซ่อนใต้ขอบยาง นะครับแล้วก็อันเนี้ยมันเป็นชัตเตอร์ไฟฟ้าเห็นไหมครับมันไม่มีเชือกไม่มีกดแล้วก็สามารถเปิดจากรีโมทได้
อืม
สั่งจากโรงงานถือว่าคุ้มมาก นะครับในราคาต้องรอโรงงานแจ้งมาก่อนต้องงานแจ้งมาว่าเป็นเท่าไหร่เบาฮะเบา
ฮะ เฮ้ยเบา เบา
เขามี torsion ช่วย
เออเบาหวิวเลย
แล้วก็หลายคนบอกว่ามันมีหูอยู่หูว่างเขาก็ไปติดโช้คอัพช่วย
เออ
โช้คอัพด้านฝาท้ายนะครับ
เบาหวิว
ครับ ก็มีดูดีเซล ท่อไอเสียคู่หายไปแล้ว
ฮะ หายไปแล้ว
ไม่มีแล้ว
เป็นท่อสั้นป่ะ
นะครับหายไปท่อสั้นครับแต่ ท่อเดิมเนี่ยจะสั้นก่อนเพลา
อ่า
นี่ท่อใหม่ของปี 23เนี่ยจะอยู่หลังเพลาแล้วก็มาจุ่มอยู่ตรงนี้มั้ยฮะมองเห็นปลายท่อไหมครับปลายท่อนี้มีขนาดใหญ่นะครับดีเซลขนาดใหญ่
อ๋อ อ่า
นะครับใครบอกว่าเครื่องดีเซลเดิมเนี่ยไม่เดิมนะฮะเพราะว่าระบบสันดาปใหม่หมดเลยกรองอากาศเดิมใช้ไม่ได้เอาดีเซลกับดีเซลด้วยกันนะกรองอากาศเดิมไม่ได้ท่อไอเสียเดิมไม่ได้วางตำแหน่งใหม่จุดยึดหูแท่นเครื่องใหม่
อ่า
เพลากลางก็ใหม่ฐานล้อก็ใหญ่ขึ้นถ้าเทียบกับดีเซลเดิม
อืม
ในการพัฒนาตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับดูเรื่องของเนี่ยครับเรื่องของโช้คอัพเรื่องของเซ็นเซอร์ นี่เซ็นเซอร์ไฟหน้าเนี่ยมันเป็นไฟหน้าที่มันเลี้ยวได้อะ
ฮะ อ๋อ
เลี้ยวได้ก็ยังคงอยู่ยังไม่ได้ตัดออกไป นะครับตัดออกไปก็ยังถือว่ามาครบทีเดียว
อ่า
คนที่ต้องการความประหยัดเนี่ยถังน้ำมัน80ลิตรถังหนึ่ง10โลลิตรก็ไป800กิโลแล้ว
อ่า
นะครับครั้งก่อนไปกับพี่แมนพันกว่า
พันอ่า
ถ้าขับเรื่อยๆเปื่อยๆเนี่ยพันกว่านั้นใครที่จะขับ800หรือต่ำกว่า800เนี่ยต้องแบบเท้าโหดอะต้องขยี้ขยี้ขยี้อย่างเดียวแต่สไตล์ดีเซลมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยคือจะให้ขับ400
ใช่ อ่า
500เหมือนเบนซินมันไม่หรอกครับแปลว่าทุกครั้งที่เราเติมน้ำมัน นะฮะถังหนึ่ง80ลิตรเนี่ยมันก็จะได้ระยะทางมากกว่า300กิโลเมตรมากกว่านะมากกว่า300นั้นถ้าเกิดใช้งานทุกวัน ใช้งานแบบเดินทางสไตล์คนไทยก็ต้องดีเซลเป็นหลักนะกำลังเครื่องเนี่ยถือว่าเพียงพอ
ม้าเท่าไหร่นะ
210แรงม้า
อ่าเท่ากัน
แรงบิด 500
เท่าเอเวอเรสต์อ่า
เท่ากันเท่ากับ Stormtrak นะฮะเท่ากับตัว
ใช่
Everest นะครับ มาดูทางด้านนี้ครับ นะฮะอันนี้สวิตช์สตาร์ทแต่เขาเก็บกุญแจไปแล้วล่ะนะฮะ ตัวโหมดที่อยู่ทางด้านนี้ครับถ้ามองแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เห็นนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เปิดหน้าจอเนี่ยนะครับสิ่งที่หายไปก็คือพวงมาลัย
อืม
ปรับได้3ระดับนะฮะปรับไฟฟ้า3ระดับหายไปเรื่องของเสียง4เสียงหายไปเรื่องของช่วงล่างโช้คอัพที่ปรับได้3หายไป
อืม
แต่พื้นฐานเดิมก็ไม่ได้มีอยู่แล้ว
อ่า
นะครับแต่ทีนี้ เครื่องเสียงหาย
อืม
diff หน้าหายไป diff lock หน้าหายไปคำว่าหายนี่หายจากเบนซินนะเพราะเดิมก็ไม่มีอยู่แล้วฉะนั้นสิ่งที่หายไปเนี่ยถ้าคนที่ใช้เบนซินอยู่ก็บอกว่าเฮ้ยมันหายไปเยอะ
อ่า อ่า เออ
นะครับแล้วก็ในราคาที่มันอาจจะต่างกันแสนกว่าบาท
ได้ใช้ไหม
<laughs> ไม่ใช่
ดิฟหน้าใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ diff lock อยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยมันต้องไปกดที่หน้าจอแล้วก็ต้องใส่
<laughs> คืออะไร
four low ด้วย
เออ
วันก่อนเราบอกเจ้าแท่ง500เนี่ยมันหมุนยูเทิร์นตัวเองได้แต่มันอยู่ใน four low อีกคือมีเพื่อคุย
อ๋อ อ่าอ่า
ว่ามีนะพอไม่มีเสร็จก็ว่าไม่มีแต่ตัวเองจะใช้เมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยนะครับไม่ได้ใช้ช่วงล่างต้องดูว่าคันนี้หลังจากที่ set standard มาแล้วเนี่ยมันจะอยู่แบบนุ่มหนึบขนาดไหนแต่ถามว่าตัวเดิมเนี่ยดีไหมก็ดี
อ่า อืม
นะก็ดีคันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าเมื่อจุดยึดมันเปลี่ยนไปพี่แมนไอตัว เหล็กปีกนกล่างเนี่ยเป็นอลูมิเนียมซึ่งองศามันเปลี่ยนไปกับตัวบน
อืม
มันไม่เหมือนกันนั่นองศาในการขับเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วถ้าเทียบกับตัวเดิมนะ
อ่า
Raptor ธรรมดาไปเป็น Raptor X แล้วก็มาเป็น Raptor ดีเซลตัวล่าสุดปี 2023 ถือว่าในราคาที่ขยับ
อืม
3-4 หมื่นเนี่ยผมบอกเป็นเราๆไปเพราะเดี๋ยวต้องให้นายเขาประกาศอีกทีนึง
อ่า
ถือว่าขยับแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าแต่คนที่ขับ V6 อยู่แล้วมันมีครบมีความสมบูรณ์อยู่แล้วเขาก็บอกเลือกถูกแล้ว
อ่า
เลือกถูกแล้วที่ไปที่เบนซิน
อ่า
นะครับนั้นคันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นพระเอกนะฮะอยู่ on stage ในงาน
อ่า
ที่หลายคนก็รอคอยนะครับว่า
ใช่
ดีเซลเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมานะครับหลังจากที่อ่านรีวิวคนขับเบนซินเจอ 10,000 กิโลเติมน้ำมันไป 50,000 บาทบ้าง 60,000 บาทบ้างอะไรบ้าง
สุดยอด
ตัว Ferrari พี่แมนเนี่ยเติมกี่บาทแล้ววิ่งได้กี่ร้อยโล
<laughs> เติม
ใกล้เคียงกันไหม
สัก
ใกล้เคียงไหม
ไม่4,000
เติมทิ้ง 4,000 บาท
4,500อะไรเงี้ย
4,500
แม็ก
ครับแล้วถังนั้นได้สักกี่ร้อยโลครับ
จำไม่ได้ <laughs> ไม่เพราะไม่ได้วิ่งไง
จำไม่ได้นะ
<laughs> ยังมันวิ่งไปถึงทีวิ่งไป 4,000โลเอง
เติมทิ้งไว้อย่างเดียว นะครับ
นะ
เนี่ยครับอย่างที่บอกเนี่ยในความสมบูรณ์แบบเนี่ยก็แปลว่าเครื่องเนี่ย มันเป็นเครื่องมาตรฐานซึ่งอยู่ในทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับแปลว่าอยู่ในเอเวอเรสต์ก็ขายดีเอเวอเรสต์ก็
ฮะ
1,850,000นะครับ Stormtrak รอราคานะ Stormtrak ยังรอราคาอยู่
เออ
Raptor ดีเซลก็ยังรอราคาอยู่นะครับตัว XLS นะครับก็น่าราคาก็น่าจะมาแหละนะฮะถ้ากล้องกวาดไปเนี่ย
เออ
Wildtrak นี่มีหลายสีนะครับ Wildtrak เดิมเนี่ยเราคุ้นกับสีทองเนี่ยฮะมี Wildtrak สีเทานะฮะตัวนี้เป็น Ranger ตัวแต่งนะครับ แล้วก็ตัว Everest ที่เป็นล้อแม็กใหม่เห็นไหมครับล้อแม็กใหม่นี่ก็เป็น Wildtrak นะครับนี่ก็เป็น
ใช่
Wildtrak นะครับราคาก็จะอยู่ข้างบนที่เป็นไทเทเนียม Titanium Plus ถูกไหม Titanium Plus
ไทเทเนียมพลัส
แล้วก็คันนู้นก็เป็นตัว Mustang นะครับแต่จริงๆแล้วมันเหมือนกับมันจะหายไปคันหนึ่งนะตรงเนี้ย
อ่า
คือวันที่ 20 กับ 21 เนี่ยการวางรถเนี่ยจะไม่เหมือนวัน 22 ไม่เหมือนวัน show day วันนี้วัน VIP Day พรุ่งนี้ Press Day ถ้า show day เนี่ยก็จะเต็มแน่นไปหมดเลยวันนี้มุมกล้องมุมภาพเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเห็นได้ง่าย
อ่า อืม
นะครับนั้นวันนี้พามาชม Raptor ที่รอคอย
อ่า
นะกับสิ่งที่หายไปนะฮะกับเงินที่เราจ่ายซึ่งไม่ต้องมากนะฮะต้องบอกว่ากลุ่มแรก ถ้าเทียบกับ Raptor X ต่างกัน 3-4 หมื่นนะครับถือว่าเยอะกว่าคุ้มกว่าขับสนุกไม่แตกต่างกัน
ไม่แต่ Raptor X อันนั้นคือ V6
ไม่ครับ Raptor X คือหมดไปแล้วหมดตั้งแต่ปี
ดีเซล
18 แล้ว
ไม่เป็นเครื่องอะไร
Raptor X นี่หมดปี 20
เป็นเครื่องยนต์อะไร
เครื่องเดียวกันเหมือนกันแต่คนละ body gen แรก
อ๋อ
gen แรก
เครื่อง2,000เหมือนกัน
เครื่องของมันเหมือนกัน
อ่า
แต่ไม่ใช่ Next Gen
อ่าไม่ใช่
เป็นรุ่นสุดท้ายก่อน Next Gen เป็นเดินได้สีแดง
next gen รุ่น gen ที่แล้ว
ใช่ gen ที่แล้ว
ฮะ
นะครับถ้าเทียบกับอันนั้นมาเนี่ยถือว่าได้ความคุ้มค่ามากกว่านะครับในราคาที่จ่ายเพิ่ม 40,000
ใช่อันนี้แรงกว่า ถูกไหม
ไม่ถ้าเทียบกับดีเซลกับดีเซลด้วยกัน
ถ้าแรงม้า ดีเซล
ดีเซลด้วยกันพอกันเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่เกียร์ใหม่
อะ พอกันพอกัน อ่า
เกียร์ใหม่กว่าได้ e-shifter กว่าอะไรกว่านะฮะได้เบาะไฟฟ้าซ้ายขวาถ้าเทียบกับดีเซลเดิมนะ
ฮะ ใช่
ได้เยอะกว่าแน่ๆแต่ถ้าเทียบกับ
อ่า
โอ้พระเอกเลย
เทียบกับเบนซินนะมันมา
เทียบกับเบนซินหลายคนบอกว่า option มันหายไปเยอะหน่อย
เออ
ยังอยากได้ช่วงล่างที่มันปรับได้3ระดับยังอยากได้พวงมาลัยอยากได้ B&O แต่ไม่เห็นมีใครพูดถึง
อ่า
diff หน้าเลย <laughs> ไม่ได้ใช้หรอก
ไม่ได้ใช้
ก็ได้ใช้แต่มันมีอยู่ในตัว
นะ
Bronco ไงนะก็พัฒนาขีดสุดเป็นที่
อ่า
Raptor Bronco
ฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่เขาเลย นั้นก็ลองดูครับว่าถ้าเป็นแฟนเบนซินยังมียอดขายอยู่
ใช่
ยังมีขายอยู่ปกตินะฮะถ้าชอบดีเซลก็มีขายนั้นวันนี้ไปเนี่ยจะทำให้เด็กปั๊มน้ำมันงงเนาะ
อ่า
body เดียวกันเติมได้ทั้งสองอย่าง <laughs> ตั้งดีๆ
ต้องตั้งสติดีๆ นะครับต้องลงจากรถ
ถูกต้องพี่แมนต้องลงจากรถไม่งั้นเพี้ยนเลยนะครับแล้วไปเที่ยวกลุ่มด้วยกันคาราวานนะ3คันเป็นเบนซินแล้ว
ต้องลงจากรถ อ่า โอ
อีก 3คันดีเซลจิ้มผิดจิ้มถูกแล้วหัวจ่ายมันเป็นตู้สามสีอ่ะมี 3น้ำมัน
้ อ่า อ่า
<laughs> แล้วแต่ต้องลงไปชี้เลย นั้นปัญหาอุปสรรคของการดูแลรักษารถนะครับต้องดูดีๆนะครับเพราะปลั๊กเนี่ยมันจะเป็นเบนซินดีเซลแล้วนะครับ
อ่า
ถ้าชอบเบนซินนะครับไปทางนู้นนะฮะ1919ถ้าชอบดีเซล17กว่านะครับรออีกวันสองวันเดี๋ยวก็ประกาศราคานะครับแต่ถ้าไม่ต้องจ่าย1.7 ล้านผมว่าไม่ถึง1.3 ล้านกว่าเนี่ยมาละ
อ่า จอมแท็ก
Stormtrak
อืม
แต่คนละชัสซีกันนะ
ร้อยสี่กัน
คนละชัสซีกันบางคนบอกว่าให้ไป Wildtrak ก็พอมา Stormtrak ก็พอคนละชัสซีกันอันนั้นก็เป็นพื้นฐานทั่วไป
อ่า อ่า อ่า
นะครับอันนี้เป็นวัยมันของคนขับสนุก
อ่า <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้สำหรับบูธฟอร์ด
ครับ ครับ
ในปีนี้นะครับที่งานมอเตอร์โชว์ใครสนใจก็มาดูคันจริงกันได้นะฮะ
ครับ ครับ ราคารออีกนิดนึง
ซึ่งก็
นะครับ
ก็เดี๋ยวประกาศน่าจะพรุ่งนี้ไหม
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้น่าประกาศแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวเรามากันอีกรอบพรุ่งนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวไปดูว่าถัดไปเราจะไปไลฟ์กันที่บูธรุ่นไหนต่อ
ใช่นะครับตอนนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ